สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ A.DR Channel Flash News โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ สพป.ศรีสะเกษเขต 4 ประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 ดิฉัน เด็กหญิงธัญชยายงยุทธ นักเรียนชั้น ป.5/9 ห้องเรียนพิเศษ EP ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงกำลักนามแดง นักเรียนชั้น ป.5/9 ห้องเรียนพิเศษ EP ค่ะ
สวัสดีค่ะฟ้า แหม ตื่นเต้นจัง เป็นครั้งแรกของพวกเราทั้งสองคนเลยนะคะ
และเป็นคู่แรกของห้องเราด้วยนะ ว่าแต่ข่าวแรกคือข่าวอะไรคะมัดไหม
อยากรู้ใช่ไหมคะ งั้นตามไปเลยค่ะ บุคลากรด้านการเงินผู้อบรมที่หอประชุมดำรงวิทยาพัฒน์ เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 นางสาวเยาวรัตน์ซื่อสัตย์ รองผู้อำนวยการรับผิดชอบกลุ่มงานแผนงานและงบประมาณ พร้อมด้วยนางสาววราพรจันทาทอง รองผู้อำนวยการรับผิดชอบกลุ่มงานบริหารทั่วไป ได้นำหัวหน้ากลุ่มงานแผนงานและงบประมาณหัวหน้าการเงิน และครูผู้รับผิดชอบ เข้าอบรมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการประเมินผลการปฏิบัติงานด้านการเงิน การบัญชีของสถานศึกษาที่เป็นหน่วยงานย่อยสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยได้รับเกียรติจากดร.ดีชา จันทวี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 มาเป็นประธานในพิธีณ หอประชุมดำรงวิทยาพัฒน์โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
สบายใจนะครับว่าเราทำหน้าที่ให้ถูกต้องสมบูรณ์นะครับแต่ว่า ถ้าทุจริตอย่างนั้นก็ เป็นส่วนหนึ่ง นะครับ นอกจากหน่วยตรวจสอบภายใน
คณะครูผู้ปกครอง นักเรียนร่วมทำบุญตักบาตรในวันพฤหัสบดี เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2568 คณะครู ผู้ปกครอง และนักเรียน ได้ร่วมทำบุญตักบาตรในวันพฤหัสบดี โดยได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดสิริวราวาสมารับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์ได้เทศนาให้พร จากนั้นได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแด่เจ้ากรรมนายเวรผู้ล่วงลับ ถือเป็นอัตวิถีของอนุบาลดำรงที่ดำเนินสืบต่อกันมาเข้าปีที่ 14 แล้ว โดยครั้งนี้มีฝนปรอยๆยามเช้า จึงได้เปลี่ยนสถานที่เป็นอาคารโภชนาการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
ภาวนา ทานที่ให้ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ย่อมเป็นทางมาของโภคทรัพย์สมบัติ ศีลที่ตั้งใจรักษา ย่อมทำให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส เป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจแก่บุคคลทั่วไป สมาธิภาวนาเมื่อปฏิบัติอยู่เป็นประจำแล้ว ย่อมทำให้เกิดสติและปัญญา ทานศีลภาวนาเมื่อปฏิบัติอยู่บ่อยๆ ก็จะทำให้เกิดดวงบุญ ซึ่งดวงบุญนี้เป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของความสุขและความสำเร็จในชีวิต แม้แต่การตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ด้วยอำนาจของบุญ
จบข่าวแล้วใช่ไหมคะฟ้า
ใช่ค่ะมัดไหม เดี๋ยวเราลากันเลยนะคะ พวกเรา ADR Channel Flash News ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ